Zombie Apocalypse.
หนึ่งไปซื้อกิฟเป็นกิฟทองคำมา ทองคำแบบทองคำแท้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน ใครจะไปรัฐบาลไทย รอเลย โอ้อาม ก็ยังถือว่า ยาวอยู่ดี
สวยนะ อะไรนะคะ
ก็ยังถือว่ายาว
ยาว เอาไหมคะ
ธูปที่หนึ่งใช้ทำพิธี เอ่อเป็นธูปที่หนึ่งทำพิธีในวันที่ วันที่หนึ่งลำลำลำแก้ แก้ไอ้ลำถวายให้กับปู่อะค่ะ วันที่หนึ่งลำถวายให้กับปู่อะ เอาไปเอาไปไหนอ่ะ วันที่หนึ่งอะลำถวายให้กับปู่อะค่ะ หนึ่งอะ ก็เอาเอาธูปเนี้ย ปักไว้บนหัว แล้วก็รำแล้วก็ เอ่อ เหมือนอัญเชิญปู่มาประทานพรให้ อัญเชิญปู่มา มามาชื่นชมการไล่ลำในในพิธี ก็เลยเหมือนกับธูปนี้เป็นธูปที่ผ่านการทำพิธีศักดิ์สิทธิ์มานะคะ ซึ่ง หนึ่งเลยจะบอกว่า เดี๋ยวหนึ่งจะจุด แล้วก็จะแจกให้กับ ลูกลูกเพจเอ่อสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ธูป ครั้งนี้ ตั้งใจมาก มากจริงๆแม่ สวัสดี หนึ่งหมื่นแปดร้อย คนดูค่ะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้เราจะไปที่รัฐบาลไทยกันนะคะ วันนี้เราจะไปที่รัฐบาลไทยกัน เอ่อ เดี๋ยวหนึ่งจะลงตัวเน้นรัฐบาลไทย อยากจะบอกว่า ให้เลยได้ไหม แป๊บนึงนะคะ ใส่แหวนปู่อยู่ที่นิ้วชี้ หนึ่งจะใส่แหวนปู่อยู่ที่นิ้วชี้ เป็นแหวนแบบที่หนึ่งใส่ ใครที่อยากได้เดี๋ยวแจกให้ สวัสดี หนึ่งหมื่นสองพัน คนดูค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้เราจะให้แนวทางรัฐบาลไทยตัวเน้นอาจจะเปิดปล่อยให้ในไลฟ์นี้เลยก็ได้นะคะตัวเน้นอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอะได้ตัวเน้นมานานแล้วค่ะ ได้ตัวเน้นมาตั้งตั้งนานแล้วนะคะตัวเน้นที่ได้ก็คือได้ในพิธีค่ะ หนึ่งอะ แอบตกใจนิดนึงเพราะว่า หลังจากที่ทำพิธีเสร็จหนึ่งได้ตัวเลขตัวเลขหนึ่งมา หลังจากทำพิธีในการเอ่อเขาเรียกว่า ลำถวายปู่ได้ตัวเลขตัวเลขหนึ่งมา แต่ แต่นะคะ แต่หนึ่งกลับเห็นตัวเลขนี้ กระจายอยู่เต็มไปหมดเลยเป็นตัวเลขเดียวกันแล้วก็ถือว่าเป็นเลขดังด้วย ก็เลยมีความรู้สึกแบบ หรือจะมา อะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะสวัสดี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนดู รอเลย รอเลยเลขธูปปู่ หนึ่งอาจจะจุดก่อน อาจจะลงให้ก่อนกำหนดก็ได้ แต่จะไม่ได้บอกหน้าไลฟ์นะคะว่าลงวันไหนเพราะว่า ไม่งั้น หลุดออกมาจากกลุ่มแน่ ก็เดี๋ยวจะเอาไปลงในกลุ่มให้ก่อน นะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกว่าจะจุดวันไหนก็จะบอกในสมาชิกในกลุ่มนี้แหละค่ะ อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้ มา สวัสดี หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมีเอ่อแจกรัฐบาลไทยนะคะเดี๋ยวแอดมินเตรียมกระดาษไว้ให้บอสด้วยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวไลฟ์นี้จะแจกรัฐบาลไทยให้นะคะ อาจจะแจกตัวเน้นที่หนึ่งจะให้ด้วยอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเก็บไว้ก็เท่านั้นแหละค่ะลูกค้า ให้ไปเลยดีกว่า แคปหน้าจอค่ะนะคะเดี๋ยวตัวเน้นอีกสองหางเดี๋ยวมาให้นะครูบาไก่วัดป่าปฐมมัญจาคีรีขอนแก่นค่ะ เอ๊ เยสิโทรไลน์ทอคอยไล่ยู่เมีย วันนี้ฮานอยมีสี่กูยาว เอาใครแคปรัฐบาลไทยไม่ทันแคป เดี๋ยววนให้ค่ะหนึ่งห้าหนึ่งแน่งวันนี้ เออว่ะ โอ๊ยจะบอกว่าชอบมากเลยหนึ่งห้าเนี่ยอีดอกกูเขียนเลยโมโหแม่มาถึงขนาดนี้ละเขียน
We always run to catch the moment. I can't stop rain. Nobody can stop me, I'm running. I'm only falling. You don't need harming. I'm only falling. Just enjoy the moment. I'm only falling. I'm only falling. We always run to catch the moment. I can't stop rain. Nobody can stop me, I'm running. We always run to catch the moment. I can't stop rain. Nobody can stop me, I'm running. I'm only falling. You don't need harming. I'm only falling. Just enjoy the moment. I'm only falling. I'm only falling. Power lead us to what we loving. You don't need harming. Power lead us to what we loving. You don't need harming.